การแข่งขัน Esports นอกจากการแข่งขันเพื่อเอาชนะแล้ว การปากดีใส่กันก็ถือเป็นหนึ่งในสีสันของวงการ Esports ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจกับผู้ชม ที่รอติดตามการแข่งขันเป็นอย่างมาก แต่บางครั้งนั้นการใช้ skill ปากที่มากกว่า skill play มันก็ทำให้ผู้คนบางส่วนนั้นพลาด แล้วก็แพ้แบบเสียหน้าเลยก็มี ดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันต่อว่ามันมีเหตุการณ์ไหนกันบ้าง ที่ผู้เล่นปากดีแล้วดันแข่งแพ้ซะอย่างนั้น และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดโหมดเซียน เพิ่มพลังเล่นเกมให้โหดขึ้นด้วย G Fuel Sage Mode ขายแล้วที่ร้าน จี เอ็น Shop พิเศษ ตอนนี้ลดราคาแบบซองเหลือเพียง สี่สิบแปด บาทเท่านั้น มีให้เลือกหลากรสด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เหตุการณ์ที่ ห้า Jensen versus Faker ในอันดับที่ ห้า นี้เราก็อยู่ในการแข่งขัน League of Legnds World Championship สองพันสิบหก ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในปีดังกล่าวนั้น มันก็เป็นปีที่การแข่งขัน League of Legnds ในแต่ละภูมิภาค มีความดุเดือดเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้การแข่งขัน World ในปีดังกล่าว ก็ล้วนแต่เต็มไปด้วยยอดทีมจากภูมิภาคต่างๆ และเมื่อการแบ่งสายการแข่งขันได้สิ้นสุดลง ก็กลายเป็นว่าทีม เอส เค Telecom และทีม Cloud ไนน์ นั้นได้อยู่ร่วมกันในสาย B และหลังจากนั้นทาง Jensen ผู้เล่น mid lane ของฝั่ง Cloud ไนน์ ก็ได้ออกโพสต์ Twitter ส่วนตัวบอกว่ารอที่จะตบ Faker ไม่ไหวแล้ว ซึ่งทวิตดังกล่าวก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก ถึงความมั่นหน้ามั่นใจของ Jensen จากนั้นเมื่อการแข่งขันระหว่างสองทีมได้โคจรมาเจอกัน ต่างฝ่ายต่างก็เตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่ และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ก็เป็นทาง เอส เค ที ที่สามารถคงฟอร์มการเล่นได้ดีกว่า โดยเฉพาะ Faker ที่สามารถจัดการ Jensen ได้อย่างอยู่หมัด จนทำให้ความได้เปรียบเทมาอยู่ที่ทาง เอส เค ที อย่างหมดจด ท้ายที่สุดนั้นก็เป็นทาง เอส เค ที ที่สามารถเอาชนะทางทีม Cloud ไนน์ ไปได้อย่างขาดลอย และก็เป็นการทำให้ Jensen ที่ทวิตข้อความปากดีไปก่อนหน้านี้ โดนล้อจนกลายเป็นมีมช่วงหนึ่งเลยล่ะครับ
That got changed a couple of patches ago to really get that push. But right now, Meteos swinging to the mid lane.
He's actually dipping here, trying to get something onto Faker. Q gonna miss. Faker just steps straight out of the way. Meteos gonna safeguard onto Jensen.
Find an opening here.
Yeah, Jensen kind of got poked down. He does have some, so Faker's going to get the stun. Lands in, Becky flashes forward, and first blood goes to Elise.
The disrespect from Jensen. He saw the Q E repeated for S K T. They need to poke down C nine before they fight here. Jensen finally flashing!
Oh, no. It's too late. He flashed.
Jensen potentially getting zoned off his own turret here.
This is gross from Faker, just completely shutting out Jensen.
Can't even farm.
Island, waiting Faker.
Oh, good stun again. Faker looking for the all-in. Jensen does get the stun, but Wolf is here to complete it.
Ah, the, the change is here. The new C nine. He just opens up with the ultimate to get just
Too far ahead. He will go down as Impact's able to take him. And S K Telecom with the Nexus open are going to try and close the game. Sneaky takes out two. And they're looking to trade back here, but Bang takes out Sneaky to return. Jensen's going to fall down as Bang gets a double. Meteos falls as well as Wolf claims another victim. And with four dead, S K Telecom.
เหตุการณ์ที่ สี่ Scream M Trash Talk จบจากเกม League of Legnds ไปแล้ว เราก็มาต่อที่ที่ สี่ กับเกม Valorant โดยมันก็อยู่ในการแข่งขัน วี ซี ที สองพันยี่สิบเอ็ด Stage สอง Master ที่ประเทศฟินแลนด์ โดยก่อนการแข่งขันนั้น ทาง Dexerto ก็ได้ทำการ Press Conference เพื่อพูดคุยก่อนการแข่งขันกับนักกีฬาจากทีมต่างๆ โดยมันก็มีผู้คนที่เข้ามาถามคำถามกับนักแข่งต่างๆ แต่แล้วในระหว่างการพูดคุยนั้น มันก็มีช่วงหนึ่งที่ Scream M หนึ่งในผู้เล่นจากทีม Liquid ได้พูดถึงทางทีม Sentinel ว่าทีมดังกล่าวนั้นมีผู้เล่นที่สุดยอดหลายคน แต่ทว่าทุกๆสิ่งที่ทีม Sentinel ลงมือทำนั้น มันก็มักจะคาดการได้เสมอ และก็ยังกล่าวอีกว่ายุโรปนั้นเก่งกว่า เอ็น เอ อยู่ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนกับการสร้างโจทย์กับผู้เล่นจากทีม เอ็น เอ ไปด้วยในตัวเอง และหลังจากนั้นมันก็ได้มีการแข่งขันรอบหนึ่งที่เป็นการเจอกันระหว่างทีม Liquid และทีมเวอร์ชันวัน โดยในเกมนั้นมันก็ถูกจับตามองจากผู้ชมเป็นอย่างมาก เพราะด้วยการที่ Scream M ไปพูดจาขิงฝั่ง เอ็น เอ เอาไว้ซะเยอะ และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น มันก็ดำเนินไปอย่างดุเดือด เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน จนทำให้การแข่งขันนั้นต้องดำเนินมาถึงเกมที่ สาม ซึ่งในเกมนี้เองก็เป็นทางเวอร์ชันวันที่สามารถครองความได้เปรียบไว้ได้ ก่อนที่จะคว้าชัยในเกมที่ สาม ไปได้อย่างสวยงาม พร้อมกับเขี่ยทีม Liquid ร่วงลงสู่สายล่างไปในที่สุด ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนกับการแสดงให้เห็นว่าทีมจาก เอ็น เอ ในช่วงเวลานั้นไม่ได้แย่เหมือนกับที่ทาง Scream M พูดขิงเอาไว้ และในท้ายที่สุดการแข่งขันนั้นก็เป็นทางทีม Sentinel ที่สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันดังกล่าวไปได้ นั่นเองล่ะครับ
I think, uh, as Vanity said, uh, like Europe and America have kind of the game game style. Uh, but I, I do think Europe is, is a bit better. Like I think obviously the Sentinels have like amazing players in, individually, but I feel like what they do is very uh, predictable.
Got everyone waiting. Do they even let them plant? It looks like they will for now, but there's that Killjoy ult coming in.
Yep, and that they keep them on. Nobody actually from Liquid falling back here, so they might even just get detained. Link goes forward. Penny gonna trade one out. Link swinging through.
It's all on Cryptics.
Zellsis gonna trade out finally.
He's, he's, he's detained! He's got to stand as watch as V one against all the odds, against all the doubt, rise above and bring the first win for North America above Europe.
I am absolutely speechless, but what a well-deserved victory there.
เหตุการณ์ที่ สาม Scar versus Buffalo ในเหตุการณ์ที่ สาม เราก็อยู่ในการแข่งขัน ซี อี โอ ของปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่รวมเหล่านักกีฬาอีสปอร์ตของเกมประเภทต่อสู้ไว้อย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงผู้เล่นจากเกม Mortal Kombat อีกด้วย ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มันก็ทวีความเดือดขึ้น เมื่อมีนักแข่งเกม Mortal Kombat อย่าง Scar ได้ทำการทวิตข้อความบน Twitter ส่วนตัว ในทำนองที่ดูถูก Buffalo ผู้เล่นที่เขากำลังจะต้องไปเจอที่งาน ซี อี โอ ว่าตัวเขาเองนั้นเอาชนะผู้เล่นนามนินจาคิลล่ามาได้แบบฟลุกๆ ถ้าเป็นแบบ Best of Three Buffalo ก็คงไม่ชนะมาเจอเขาหรอก ซึ่งทาง Buffalo เองก็ไม่ได้ยอมดูถูกอยู่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็ได้มีการตอบกลับ Twitter ของทาง Scar ด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าความเดือดก่อนการเจอกันในครั้งนั้น มันก็ได้ผู้ชมต่างก็เฝ้ารอทั้งสองคนได้มาเผชิญหน้ากัน จนวันดังกล่าวมาถึง การแข่งขันมันก็ดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นทาง Buffalo ที่ใช้ทักษะการเล่นที่ดีกว่า และก็เอาชนะไปได้ ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ตัวของ Scar ต้องตกรอบไป แต่นั่นก็ยังคงไม่สาแก่ใจผู้ชม เพราะว่าทาง Buffalo เมื่อเอาชนะ Scar ไปแล้ว ตัวของเขาก็ได้ยืนขึ้นก่อนที่จะโกนใส่หน้าของ Scar พร้อมกับมีการพูดคุยกันหลังเกมอย่างดุเดือด จนทำให้เหล่าผู้ชมนั้นสะใจกับชัยชนะในครั้งนี้ไปตามๆกันเลยทีเดียว
Oh, gets the grab.
Oh, no. That was a really far throw. All right, he's going to get a little bit of Oki off of this. He's got to use it well. Oh, jump three!
Oh, and
And that's going to do it. Buffalo taking out Scar with the pop-off. That's right. There's some beef between these guys. There's some beef. So let me explain this. Let me explain this, right? When Buffalo beat Ninja Killa, right? Scar, he went on Twitter. He was like,
ooh.
holy crap. Scar was on Twitter, right? He was saying this is only because they went to first to two. He was basically implying that if this was first to three, Buffalo would not have beaten Ninja Killa, right?
เหตุการณ์ที่ สอง Low Tier God versus BT Viscant ในอันดับที่ สอง นี้เราก็อยู่ในการแข่งขัน Street Fighter ของงาน ดับเบิลยู เอ็น เอฟ สองพันสิบห้า โดยมันเป็นงานอีเวนต์สำหรับเกมต่อสู้ ซึ่งรวมไปถึงเกม Street Fighter และมันก็มีอยู่คู่หนึ่งที่เรียกได้เลยว่าเป็นคู่เดือดของงานเลยล่ะครับ โดยความเดือดนั้นมันเริ่มจากหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนามว่า Low Tier God ได้ทำการถ่ายวิดีโอพูดจาดูถูกคู่แข่งของเขา อย่าง BT Viscant เอาไว้อย่างหนักหน่วง จนทำให้เมื่อทั้งสองคนนั้นได้มาเจอกัน ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ skill ปากใส่การแข่งขันก่อน skill play ซะอย่างนั้น และเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น มันก็เดินการแข่งขันไปอย่างดุเดือด บวกกับการแข่งขันนี้มันเป็นการแข่งขันที่คนจัดไม่รู้เป็นบ้าอะไร ให้แข่งกันแบบใครชนะครบ สิบ แต้มก่อน ถือว่าเป็นฝ่ายชนะ เรียกได้ว่าเดือดไม่พอ ยังต้องเหนื่อยกันไปข้างหนึ่งอีกด้วย อย่างไรก็ดีในท้ายที่สุดนั้น ทาง BT Viscant ก็สามารถชนะทาง Low Tier God ไปได้ และหลังจากการแข่งขันนั้นเสร็จสิ้น ต่างฝ่ายต่างก็ยังคงใส่ skill ปากกันไม่ยั้ง เรียกได้เลยว่า skill play จบแล้ว แต่ skill ปากยังไม่จบนะครับ
How many times have you had intentions of only playing a game for an hour to look up and about three or four hours have passed and you forget to do anything else? You forgot to shower, you forgot to eat, you even forget to take a piss. Keeping up with those habits continuously will have you looking like this guy.
That it is happening, ladies and gentlemen.
Oh, it's over.
This is it. He's gonna Ultra two and land.
There's no way.
Just Ultra two.
There's no way.
Oh, he doesn't have Ultra.
No.
I'm sorry.
<laughs>
I'm getting a little...
No, you're getting too high.
And that's it. And that's it.
That's it.
And Jay is popping off.
Oh!
He is popping off right now.
Oh! Oh! Oh!
He is popping off.
I love it. The shirt's tucked in.
No handshake.
The shirt's tucked in.
No nothing.
Why would we shake hands?
Just, we do not shake hands in grudge matches of this caliber.
Wow. Wow.
He has done it.
There's gonna come a point when you forget about what happened, and you're gonna wanna come back at me. And you're gonna wanna wash the taste of my dick out of your
เหตุการณ์ที่หนึ่ง Chillin Diss Track สำหรับอันที่หนึ่งนี้มันก็เป็นหนึ่งในการปากดีที่create ที่สุด อันหนึ่งของวงการ อีสปอร์ตเลยก็ว่าได้ละครับ ต้องเท้าความกลับไปในการแข่งขัน เอ เพ็ก สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นงานอีเวนต์สำหรับการแข่งขันเกมเพศต่อสู้ และหนึ่งในเกมที่ถูกนำมาใช้ในการแข่งขันนั้นก็คือเกม Super Smash Bros. โดยในการแข่งขันดังกล่าว มันก็ได้มีผู้เล่นคนหนึ่งนามว่าชิลลี่ดูดจากทีม Liquid ได้ทำเพลง diss ออกมาให้กับทางเลฟเฟนหนึ่งในผู้แข่งขันที่ต้องมาเจอกับเขาในงานดังกล่าว โดยเนื้อหาของเพลงนั้นจะมีอะไรบ้าง เราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
I'm not lawful. Make this pussy stop talking. You're not one of the gods, you're one of the god awful. We all got kin. When looking at your fox, bitch, stick to Smash four and losing by four stocks. Not a fan of your style, you ain't standing your ground. Get wins while kicking a man when he's down. Like, I beat Mango, I'm the favorite if he chokes. As far as Armada goes, I'll just wait till he's a host. Ain't no telling how foolish you'll be looking. Evidence that zip can't contain the ass whooping. Right when we realize the money match is over, that'll be a cue to throw your controller.
โดยหลังจากที่เพลงนี้ถูกปล่อยออกไป มันก็มีผู้ชมมากมายได้เข้าไปฟังกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงตัวของลิเฟนด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับแบบนี้แต่อย่างใด จนกระทั่งการแข่งขันมาถึงนั้น ทั้งสองคนก็ต่างต่อสู้กันอย่างสนุกสุดมัน แต่ก็เป็นทางลิเฟนที่สามารถใช้ skill play ส่วนตัวได้ดีกว่าทางชิลลี่ดูดและเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย โดยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ เกม และนั่นก็ทำให้เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ปากดีแล้วแพ้ในวงการอีสปอร์ตที่ถูกล้อมาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับ
Wait, the knockdown. That's an up smash. And a five oh right now, Chillin gets dethroned. He is not using this color Fox anymore, and that is it. What a humbling experience. Leffen wins. Ch- Scar take
และนี่ก็คือ ห้า เหตุการณ์ปากดีแล้วแพ้ part ที่ สอง ซึ่งก็ลองย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า การที่เรามี skill play ที่ดีพอๆกับ skill ปากนั้น ยังไงก็ตามแต่เราก็ไม่ควรจะประมาทเกินไป ไม่อย่างนั้นแล้วก็ดริฟรถเสียกันเลยทีเดียว แพ้เกมไม่พอยังต้องเสียหน้าอีก และเหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ